สวัสดีทุกคนจากกรุงปารีสนะคะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือไกลบ้านค่ะ วันนี้มีการสลับตัว
เออ
ดารา
ดาราตอนนี้เราอยู่ที่หน้า
อ๋อ chapelle ของซอกบอนมหาลัยซอกบอนปารีสนะคะเป็นการเปิดรายการที่แปลกนะคะ
ก็ ใช่
เพราะว่าเราไม่เน้นเดินแล้วค่ะวันนี้
ใช่เราเดินไม่ไหวแล้ว
เพราะเราเดินมาเยอะแล้ว
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราไปไหนกันมานะคะ
Musée de Cluny ซึ่งมันเป็น museum ที่พี่ฝ่าได้เคยมาแต่ว่าคราวที่แล้วพี่ต่อมาแล้ว
อ่ะ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะมาเราไม่ได้เข้ามันปิด
รอบนี้ก็เลย
ก็เลยได้เข้า
พอดีข้างในมันถ่ายลำบาก เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะถ่ายมาแล้วก็มาเล่าข้างนอกละกัน
เราข้างนอกดีกว่าใช่
มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยุคกลาง
ยุคกลางใช่เออยุคกลางเนี้ยนะคะก็จะมีช่วงอายุประมาณศตวรรษที่5ถึงศตวรรษที่15เนาะ
ก็คือประมาณ1,000 ปี
สิ่งที่เห็นเด่นๆเลยก็คือพวกโบสถ์กอธิกต่างๆก่อนเรเนซองส์นอเทอร์ดาม
นอตเทอร์ดาม อย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในยุคกลาง
สูงชะลูดตูดบอดยอดขุนพลทางนั้นเลย
แต่เอาจริงๆยุคกลางมันก็แบ่งย่อยอีกปะคะที่เราไปดูมามันจะมีแบบมันมี
ใช่
early แล้วก็มี
อืม
high middle age
อืม
high เนี่ยนอตเทอร์ดามเนี่ยจะเป็นยุค high middle age แล้วก็ค่อยมา
ยุคไฮใช่
late middle age late คือใกล้ๆจะเข้าทางเรเนซองส์แล้ว
Late Middle Age เรเนซองส์เออ
ฉะนั้นตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะ keyword ยุคกลางเนี่ยจบปุ๊บก็จะเข้าสู่
สู่ยุคเรเนซองส์นะคะ
เรเนซองส์ ได้1 คะแนนแล้วนะ
หนึ่งคะแนนแล้ว
แต่ข้อนี้เต็ม15นะเพิ่งได้ไป1
<laughs> อะไรที่พอพูดถึงยุคกลางแล้วคนคิดถึงอะ
ใช่ลักษณะเด่นๆ
พระเด่นที่คิดถึง Dark Age
อ๋อใช
ยุค่มืดื
ยุคม ด
ทำไมถึงเรียกว่ายุคมืดล่ะคะคุณแดง
เพราะว่าวิทยาการก่อนหน้านั้นน่ะมันล้ำมาก
อ่า อ่ามาลาม
ลองคิดดูว่าเรามีเมโสโปเตเมียเนาะเรามีอียิปต์เนาะอียิปต์นี่คือแบบว่าทำมัมมี่
อืม อืม อืม
สร้างพีระมิด
3,000 กว่าปีนะพวกนั้นอืม
แล้วก็มากรีกที่แบบว่าปรัชญา
อืม
philosophy เบ่งบานนักคิดตางๆแล้วก็มาโรมันโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการพอโรมมันล่มสลายอ่ะหลังจากนั้นนักประวัติศาสตร์ก็มองว่าไอ้
อืม่
1,000 ปีหลังจากนั้นอ่ะกว่ามันจะเข้าสู่เรเนซองส์เลยอ่ะ
อ่ะ
ความเร่งของวิทยาการความรู้อ่ะถามว่ามันเจริญไหมมันก็เจริญนะ
อ่า
แต่ถ้าเทียบด้วย 1,000 ปีผ่านไปอ่ะมันเหมือนกับกระตึ๊บเดียวอ่ะ
อืม
มันเจริญได้แค่นี้เองการแพทย์อย่างเงี้ยเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนยุคที่แบบอียิปต์ทำได้กรีกทำได้โรมันทำได้การแพทย์ก็เป็นเรื่อง superstition จะสั่งพอ
อ่าสั่งยา
สั่งยาก็ต้องแบบมีการดูดาว
ดูดาว
คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมากกว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์
อืม อืมแต่เมืองไทยก็ยังทำอยู่ไม่ใช่หรอ
ก็เราอยู่ยุคกลางอะ
<laughs>
กินเยี่ยวเหรอ
เออกินเยี่ยวกินขี้ไข่ก็ยังเออก็ยังยุคกลางอ่ะไม่เป็นไรเนาะเราเดินทางช้านิดนึง แต่จริงๆอ่ะมันก็น่ามองเพราะว่าพี่มองว่าไงหรือป่ะไอ้ศิลปวัฒนธรรมในยุคกลางอ่ะมันก็พัฒนาเยอะนะ
เออ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้ในยุโรปอ่ะส่วนมากมันเป็นอิทธิพลที่เกิดจากยุคกลางนะ
ส่วนตัวชอบเวลาอ่านแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยุคมืดเราจะไม่ค่อย get ว่ามันมืดอย่างมันก็มีดีของมัน
อ่ามันมืดตรงไหน ใช่
เขาอาจจะมองในมุมว่ามันเป็นยุคที่แผ่นดินยุโรปส่วนใหญ่อะมันถูกรุกรานโดยอารยชนใช่ไหม
อืม เช่นแขกมัวบ้าง
อ่ แขกมัวบ้างแล้วก็
อาติล่าที่เป็นอะไรนะ
In the face
ข่าน ไม่ใช่ อันนั้นยอมให้ลุกนะ <laughs> ยอมให้อาติล่าลุกแล้วเดี๋ยวพี่จะรับเอง <laughs> อาติลาข่านพวกนั้นเข้ามา
อาติลา
ไล่เจอร์มานิกเข้ามาทางตะวันออกไง
เออ
เออ
น้องๆที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าคุยอะไรกันไม่เห็นเข้าใจเลยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะพวกเราเองก็ไม่เข้าใจ
<laughs> ก็ไม่เข้าใจ ในขณะที่นักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่ามันเป็น Dark Age เนี่ย แต่จริงๆเรามองอ่ะ มันเป็นแบบยุคที่รุ่งเรืองได้นะ
อืม
reference นี้เอามาจาก Met เนาะ Met นี่คือ
อืม
museum อยู่ที่
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะนับเฉพาะในปารีสในฝรั่งเศสอย่างเดียว ปี 1,000 ถึง 1,300 เนี่ย ใช้หินน่ะมาสร้างพวกโบสถ์พวกอะไรต่างๆ สิ่งก่อสร้างอ่ะมากกว่าที่ใช้ในอียิปต์ 3,000 ปีอีกนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกว่า
อืม
เฮ้ย วิวัฒนาการหรือศิลปะหรืออะไรในยุคกลางมันไม่เจริญรุ่งเรืองมันไม่ได้นะ เอาจริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออมันอยู่ที่ว่าเราอะไรเป็นตัวเทียบ ถ้าไปเทียบเรื่องปรัชญาอะไรมันก็อาจจะแบบ
อ๋อใช่เพราะว่าสายนั้นนะคือเหมือนหยุดชะงักไปเลย
ใช
ปรัชญาค่วามคิดที่มันเฟื่องฟูขึ้นมาในยุคกรีกอยู่ดีมันก็เหมือนมันก็อ่ะพักไป 1,000 ปี
เออ พัก เหนื่อยแล้วคิดไม่ไหวแล้ว
แล้วอยู่ดีๆเรเนซองส์ก็แบบไปเอากลับมาเอออันเนี้ยชัดเจนแต่กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรม
อืม ใช่ ใช่โอ้โหมันใหญ่โต
โอ้มันใหญ่โต เวลาเข้าไปในโบสถ์เนี่ยด้วยวิธีการที่เขาอยากจะนำเสนออยากจะให้คนเข้าใจว่า
อืม
God เนี่ยมี powerful ขนาดไหน ฉะนั้นทำยังไงคุณก็ต้องสร้างวัดสร้างโบสถ์ให้มันอลังการ
อืม
เปิดประตูโบสถ์เข้าไปปุ๊บคุกเข่าเลยปึ้ง แล้วมองขึ้นไปโอเค นี่คือภาพแทนของสวรรค์
House of God
House of God House of God เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยโบสถ์กอธิกในยุคกลางเนี่ยพัฒนาการมันถึงแบบกลายเป็นโบสถ์อย่างนอตเทอร์ดามที่อลังการสู
ใช่สูง
ง แล้วก็มีการคิดว่าอ๋อแรกๆมันอาจจะมืดๆไปหน่อยเอาใส่กระจกสี
อ่า
ให้แสงลอดมาเป็นสีๆฉะนั้นมันมีการคิดอยู่ในช่วง 1,000 ปีนั้นแหละในแง่สถาปัตยกรรมมันมีอะไรอีกเยอะมาก
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกอันหนึ่งก็คือพวก figure พวกรูปสลักรูปปั้นทั้งหลายเนี่ย
รูปปั้นรูปปั้นอ่าอ่าอ่าฮะ
ในยุคกรีกหรือยุคโรมันเนี่ยมันมีการทำรูปที่เหมือนมนุษย์
อ่าใช
มัดก่ล้ามเนื้อใดๆถูกไหมคะแต่พอเป็นยุคเข้าไปยุคกลางเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ดีๆ
อืมอืม
proportion สัดส่วนมันก็ มันก็ไม่ค่อยมนุษย์เท่าไหร่
เพราะอะไรเพราะเขาอยากให้อะไรนะ concept คือเหมือนกับมองขึ้นไปแล้วโอ้โหใกล้จะขึ้นสวรรค์อะไรอย่างงี้
อ๋อใช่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 แบบว่ามองขึ้นไปแล้วคือสังเกตว่านักบุญรูปจะแบบหน้ายาวตัวก็ต้องยาวเพื่อจะหลอกตาเราว่านี่มันสูงปรูดแล้วมองเข้าไปแบบมันจะขึ้นสวรรค์
อื ม กำลังจะขึ้นสวรรค์เออ
แต่เดี๋ยวพอมันเข้าเรเนซองส์ปุ๊บทีเนี้ยมันจะเริ่มเนียบละ
เริ่มกลับมาเหมือนเดิม
มันจะเริ่มไปเป็นงานดาวินชีงานมิเกลันเจโลงานแบบเห็นมัดกล้ามเนื้อ
อืม ใช
เริ่ม่เป๊ะฉะนั้นอายุก่อนเป๊ะอ่ะเอาจริงน่าสนใจนะ
สวยด้วยนะจริงๆพี่อะชอบงานของยุคกลางมากกว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะไม่
ว่าสวยนะ naturalism
naturalism ไม่ชอบแบบเหมือนจริงชอบแบบสูงสูงเป็นคนที่ชอบยุคกลางมาก
อันไหนลองยืนซิลองยืนว่าพอเราเป็นยุคเรเนซองส์ขอดูเรเนซองส์เรเนซองส์เรเนซองส์
ยุคเรเนซองส์ก็คือต้องอย่างนี้นะเออถ้าเป็นยุคกลางอะ
ยุคกลางยุคกลาง
อืม
ก็คือเปรตนั่นเองยุคกลาง
<laughs> เฮ้ยเป็นหุ่นยุคกลางลำบากนะต้อง diet ตลอด
อีกสิ่งหนึ่ง
อ่ะ
ที่มันทำให้เราเห็น concept คร่าวๆ
ของยุคกลาง
ของยุคกลางก็คือว่ามันเป็นยุคที่ศาสนาคือศาสนาคริสต์เนี่ยนะ
อ่า
มีบทบาทอย่างมากอะไรก็ตามพอบอกว่าอันเนี้ยเป็นไบเบิลนะอันเนี้ยเป็นหลวงพ่อบอกนะโอ้โหมันจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากมันเป็นยุคที่คนมีแต่ศรัทธา
อืม อืม อืม
กาฬโรคอย่างเงี้ย
สงคราม
มันมีแต่เรื่องที่แบบมันไม่ happy เนาะฉะนั้นวิธีการในการจะหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้ก็คือก็ต้องมุ่งหาศาสนา
อืม อ่า
นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดหรือเปล่า ถ้าเกิดจะพ้นจากบาปก็ไปทำบุญกัน
ทำบุญอืม
เป็นต้น เป็นเหตุให้วัดโบสถ์ต่างๆก็เลยรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ จนไปจบถึงช่วงที่มาร์ตินลูเทอร์ตั้งคำถามไง
และ อ่าตั้งคำถามใช่
ว่าแบบเอ้ยมันใช่เหรอ การขายใบไถ่บาป การเอาเงินเข้าวัดมาสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้มันใช่หนทางการหลุดพ้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือเปล่าเออ
ซึ่งลงรายละเอียดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมีอีก แต่ว่าเอาคร่าวๆก่อนว่าทำไมเข้าไปในกลูนี่อ่ะถึงได้เห็นแต่รูปพระเยซูรูปพระแม่มารีรูปพระมารดาอุ้มพระบุตรรูปนักบุญเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องจากศิลปะแบบคริสตศาสนาเกือบทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม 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 ใช่ เออ
เพราะว่ามันเป็นยุคที่ศาสนาคริสต์เขามีอิทธิพลสูงมาก
อืม
นะคะ
อ่ะมีอีกอันนึงที่พี่อยากจะแบบ ให้ดูเป็นพิเศษก็คือพวกพรมแปะแปะเพดานเพราะอะไรเพราะว่าเราพูดเมื่อกี้ว่าศิลปะส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับคริสตศาสนาใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าไปดูพรมอ่ะมันไม่ใช่คริสต์นะ
อืม อืม มันเป็นทางบ้านคนรวย
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่าสัตว์การนู่นนี่นะเพราะจริงๆแล้วมันก็มีศิลปะที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันด้วย
อืม แต่เป็นบ้านคนรวย
เป็นพวก nobility เป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่าสัตว์ออกล่าสัตว์แล้วก็ที่ดังมากที่เราเจอคืออะไรผู้หญิงกับ Lady and Unicorn
อ๋อลาดามาลาลิกอ
ใช่นั่นแหละ
ซึ่งเป็นห้องแบบโหคนอยู่กันเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็น่าจะเป็นไอคอนของ museum นี้เลย
ของ museum นี้เลยใช่เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าเออมันไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะศิลปะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาเท่านั้นนะ
ค่ะ
มีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันด้วยอืม
เอาเป็นว่าวันนี้ก็ เดินช่วงเช้าไม่รู้จะไปไหนดี ก็เลยไปเดิน museum แล้วพี่ต่อจะเข้าแล้วไม่ได้เข้าแล้วก็เลยคิดว่าเออไปเข้าซะเลยรอบนี้
เขาจะเลย
เผื่อใครแวะมาปารีสแล้วดู museum เยอะแล้วนะคะเช่นแบบดูลูฟบ่อยแล้วดูนู่นบ่อยแล้วอยากจะมาที่นี่ แล้วก็สนใจเรื่องยุคกลางของยุโรปอะไรเงี้ย
อืม
เชิญที่
เชิญที่คลูนี่
กลูนีค่าเข้า 12 ยูโรนะคะ
ใช่
วันนี้นะคะ ไกลบ้านของเรานะคะ ลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้า ก็คือสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดนะคะ ยี่ห้อ
ลูกค้าค่ะ
ขอโชว์ลูกค้าเลยค่ะ
เชิญลูกค้าเลยแล้วมา unpack ค่ะของไม่เคยใช้เลยค่ะลืม <laughs> ก็นึกว่าออกไกลบ้านแล้วพอมีชื่อเสียงก็จะมีคนเข้าหาไม่มีเลย
ไม่มีเลย
วันนี้ลูกค้าคือ LaRochePosay
LaRochePosay นะคะ
จ้า
LaRochePosay นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดัง
อ่า
อันนี้เรื่องจริงเรารู้จักอยู่แล้ว
ใช่
ในฝรั่งเศสคราวก่อนมาก็ได้จัดการซื้อไปแล้ว
เยี่ยม ซื้อไปแล้วเป็นครีมกันแดด
แต่อันนี้ส่งมาจากเมืองไทยเลย
เออ
มีอะไรบ้าง
ก็มี Effaclar นะคะที่เป็นเซรั่มแล้วอีกอันนี้เนี่ยเป็นมอยเจอไรเซอร์ทาหลังจากใช้เซรั่มแล้วนะคะ
ซึ่งคืนนี้เราจะได้ลอง
คืนนี้ จะได้ลองใช่
เดี๋ยวเราจะ insert ทับมาให้ดูเลยว่ามีการทาเจ้ง
ทาจริงใช้จริงไม่อิงนิยาย ตอนนี้เราก็จะมาโชว์การใช้นะคะ นี่ เปิดใช้เลย ปกติก็จะเห็นเราแบบใส่เสื้อผ้าธรรมดาใช่ไหมวันนี้แบบมาในโรบ
ซึ่งก็เป็นเสื้อผ้าธรรมดา
ก่อนหน้านี้ก็คืออาบน้ำแล้วล้างหน้าแล้วจริงๆแล้วก็1 2 3แล้ว
ออกมาไม่ได้ทาจุดที่เป็นสิวอย่างเดียวหรอ
ไม่ใช่มันทาทางหน้ามันทาทางหน้าเพราะว่ามันลดแบบพวกสิวผดก็ได้
หนังหน้า
ที่บางคนไม่ค่อยทากันคืออะไรคะ คอเราก็ทาคอด้วยนิดนึงเอาเราบีบใส่มือนะเพราะว่าบีบใส่คอยากเราก็ทาคอ
ทาคอจะยากนิดนึง
คอไม่ค่อยมี
อะไรอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงก็คือตัวนี้
เอฟกาดูโอ
ดู เพราะว่าทาคู่กัน
ในโชว์ปิดฝาซิปิดฝายังไงให้เห็นแบรนด์
ปิดฝาให้เห็นแบรนด์ ปิดในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้าสปอนเซอร์ต้องการที่จะให้แบบครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้เยอะหน่อยนะเพราะบางทีแบบคนเป็นคนหน้าผากกว้าง
แล้วพี่ต่อรู้ได้ไงว่าตำแหน่งของหน้าผากมันจบตรงไหนอะ
รูปไปมันจะมีลายผมตรงเนี้ยเราก็จะรู้ นะ
อย่าลืมนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ Effaclar Serum และ Effaclar
ดูโอ
Duo Effaclar ที่มาจากคำว่า effacer แปลว่า
ที่แบบว่าลบ
ลบ ก็คือลบหมดเลยคิ้ว
ก็คือลบหนังหน้าออกเลย LaRochePosay นะคะ สลายสิวอุดตัน
จบต้นต่อปัญหาสิว
ปัญหาสิว
ขอบคุณลูกค้าใจดีสำหรับไกลบ้านในตอนนี้นะคะ ขอขอบคุณ
โรสโพเซนะคะ
LaRochePosay ค่ะ
โอ้ยออกมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ ได้หนังสือหนึ่งเล่มมาโชว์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 
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับอาหารนะทั่วโลกเลย cuisine ทั่วโลกเลย แล้วก็เป็นหนังสือแบบอ่านง่ายๆ เป็นนิทานเป็นการ์ตูน ซื้อให้คุณแดงนะคะ เป็นของขวัญนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็หยิบจับหลายรอบก็เลยแบบ นางคงเห็นว่าอยากได้ <laughs> นี่มันจริงๆแล้วมันคือการติดสินบนการให้ใครเป็นดาราหลัก
ไม่ใช่ มันอยู่ที่ยอดวิว <laughs> ก็คือ
ต้องการทำก็ได้ให้วิวของตอนของฉันอะ
ใช่ขึ้นเนาะอ่ะพี่ป้องหนูต่อให้เวลานะ คือให้เวลาแกนานมากแล้วอะแต่ทำไงแกก็สู้ไม่ได้เนาะ
แกก็ตามมานะ
แกตามมาเหรอ
ของแกล้านหนึ่งนะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็กำลังจะล้าน
โอ้
ส่วนอันเนี้ยล้านไปแล้ว
ร้านแล้ว <laughs> ก็ไม่อยากทักมาก
เจอกันวันแรกที่ปารีสรอบนี้อ่ะ
ปกติพี่ไม่ทักใครเรื่องร่างกายเรื่องอะไรหรอก แต่ว่าอ้าวถ้าเห็นว่าเพื่อนสนิทกันก็
เล่นเป็นเจ๊ปองไอ้เป็นพี่ต่อเนาะเจอกันวันแรกเจอกันวันแรก
เออ ต่อเลย โอ้ ยป้องป้องอ้วนขึ้นนะ
อีต่อมึงขึ้นหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็สวัสดีกันเลย
อีนี่ยืนอยู่ข้างๆหัวเราะแบบเจ๊ป้องตอบแบบ
ตอบแบบเร็วมาก
ทันควันมากเลยอ่ะพี่ป้องอ้วนขึ้นหรือเปล่าคะอีต่อมึงขึ้นหรือเปล่า
แต่ชอบตรงนี้พอถามเสร็จก็อุ้ยจับมือจะโอ้ยเป็นไงบ้าง
แทนที่เจอหน้ากันจะสวัสดีกันก่อนอะ
<laughs> มึงอ้วนเหรอมึง
ต่อยอดจาก LaRochePosay ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับยุคกลางที่เราไปดูมาเลยนะคะอุ้ยเกี่ยว
อ่ะ อ่ะ เกี่ยวใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเมืองไง
อ่าตำนานมันอยู่ในยุคกลางนะใช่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 
LaRochePosay เป็นชื่อเมืองนะคะ นอกจากเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ที่เราให้ดูแล้วเนี่ย
อ่า
เป็นชื่อเมืองอยู่ในฝรั่งเศสแหละ อยู่ไปทางโปรตุเกส
อ่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อเมืองเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ล่ะ
แสดงว่ามันต้องมีที่มา
มีที่มาก็คือเขาเอาน้ำแร่ที่พบที่เมือง LaRochePosay เนี่ยมาใส่ในผลิตภัณฑ์เขา ทีนี้น้ำแร่นี่มันมีความพิเศษยังไงในตำนานนะในตำนานเนี่ยมีอยู่ว่า
เออ ทำไมขายด้วยความแบบ
โอ้ ไข่
รู้สึกแบบฮึกเหิมกับการเล่าเรื่องไปกลูนี่อีกอ่ะ
เมื่อ เมื่อกี้ ยุคกลางนี่คือหน้าเหนื่อยเลยอะใช้สมอง
เออแต่พอเป็นเรื่องลูกค้าให้เงินปุ๊บ
ลูกค้าให้เงินปุ๊บมาเลยพร้อม
อ่ะยังไง
ก็ในสมัยยุคกลางเนี่ยมันก็มีเหมือนขุนนางคนหนึ่งใช่ไหมคะ
เออ
กระหายน้ำมากก็ผ่านไอ้เมืองเนี่ย LaRochePosayTH เนี่ยแล้วก็เจอบ่อน้ำก็เลยหิวน้ำก็เลยดื่มน้ำเข้าไปรู้สึกสดชื่นแล้วนอกจากนั้นคือขี่ม้ามาใช่ไหมแล้วม้านางเนี่ยเป็นเกลื้อนเหมือนเป็นโรคผิวหนัง
อ๋อ
เออด้วยความที่ม้าเนี่ยมันกระหายมากมันก็เลยกระโจนลงไปในบ่อเลยปรากฏว่าอะไรคะหลังจากนั้นน่ะไม่นานโรคผิวหนังม้าหายไปเลย
อืมหมายถึงหนังของม้านะหายไปเลย
เออ <laughs> ม้าหายไปเลย
เออ
พอมาอยู่ยุคหนึ่งเป็นยุคของพระเจ้าเฮนรี่แล้วก็หลุยส์ที่13เขาส่งแพทย์มาดูเสร็จก็บอกเฮ้ยในน้ำเนี่ยเอาไปทดลองแล้วปรากฏว่ามันมีคุณสมบัติในการรักษาโรคผิวหนังจริงๆ
อื
อ๋อ แล้วนอกจากนั้นพอผ่านยุคนี้ไปเสร็จไปถึงยุคของนโปเลียนโบนาปาร์ต
ม อืมนโปเลียนก็มีเหมือนกัน
นโปเลียนก็มีนโปเลียนทำไงรู้ไหมได้ข่าวเรื่องนี้นโปเลียนมาสร้างเหมือนเป็น hospital เป็นสร้างโรงพยาบาลเลยแล้วใช้น้ำเนี่ยรักษาทหารที่ไปรบเลยสงครามนโปเลียน
อื มพี่ไปรู้มาจากไหนคะเนี่ย
ดูมาจากเว็บไซต์ของLaRochePosayTH
ไม่ก็รู้สึกว่า
นึกว่าเหมือนมีความรู้
เป็นคน เป็นคนข้างใครยุคกลาง
เออไม่ใช่
ก็อันนี้เข้าใจมาตลอดเลยว่าอ๋อมีการแบบไปค้นคว้า
ไม่ใช่
ว่าไปเกี่ยวข้องกับยุคกลางอย่างไรกำลังว่าเป็น
ไม่ใช่
skill ของรายการช่างเชื่อมเฉลยค่ะ
อืมก็เลยคืออ่านมาจากเว็บไซต์ของ LaRose นี่แหละเขาโฆษณาของเขาเนาะ เอาแต่เขาโฆษณาจริงเขามีหลักฐานไง
เออ
สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เป็นตัวตัดสินว่ามันใช้ได้จริงคือ Academy ของที่นี่
อื
อ่
ม
ไปแบบปั๊มเหมาะว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำแร่ที่
วิเศษ
วิเศษจริง
มีของดีอยู่ในนี้
จริงใช
ก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ La Roche-Posay นะคะเออเก่งว่ะ
่ ลาโรสโพเซ เพราะฉะนั้นอย่าลืมซื้อใช้นะคะ
ทำไม La Roche-Posay ไม่เข้ารายการช่างเชื่อมคะ แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้มีความพยายามในการเชื่อมโยงนะ
อ่าใช่
เช้าไปดูมิวเซียมยุคกลาง
มิวเซียมยุคกลาง
เที่ยงมาขายของให้ลูกค้า
ได้มาขายของให้ลูกค้าก็ไปพูดถึงเรื่องอยู่บน
บ่ายเล่าถึงประวัติศาสตร์เรื่องราวของลูกค้า
เรื่องราวของลูกค้าใช่
จากเว็บไซต์ของลูกค้าเอง
ของลูกค้าเองเออเพราะฉะนั้น
แต่เกี่ยวข้องกับยุคกลางนะ
ข้อมูลไม่ผิดแน่นอน
อุ้ย Université Paris 3
อืมปารีสที่สาม
ของแอนนี่
จริงเหรอ
มหาลัยแอนนี่เออ
มหาลัยอันนี้เอออันนี้
ซึ่งนั่นคือมหาลัยนะมีแค่นี้แหละ นี่มันเป็นไอ้นี่เป็นแบบห้องเป็นที่ขายหนังสือเป็นส่วนหนึ่งวิแป๊บนึง
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยอุ้ยใครโทรมาใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ
เอออยู่ไหนคะ
อยู่แถวซอกบอนค่ะ
โอ้โหไปสกไกลเสียย
ให้หนูไปหาที่ไหนอ่ะ
เออ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันตรงปงเตซาก็ได้ค่ะ
ปงเด
ครึ่งทางพอดี
ปงเดซาเหรอไม่ใช่จะเดินมาเหรอ
ก็เดินสิเดินตอกแตกตอกแตก
ไม่แต่เราจะไปมงต็อกเกอร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วล่ะ เออเอองั้นเจอกันหน้าลูฟแล้วกันค่ะ
โอเคตรงกาฮูเซลนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
นี่ถ่ายอยู่นะเจ๊อยู่ในรายการด้วยนะตอนเนี้ย
อ้าวเหรอ
ใช
อ๋อ่งั้นถ่ายให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ที่เจ๊โทรมาเนี่ยถ่ายอยู่
ไม่ ถ่ายอยู่
แค่จะเตือนว่าอย่าพูดคำหยาบ
พูดคำหยาบเออ
อ๋ออย่าพูดคำหยาบสบายดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีใช่ไหม
เออ โปรด โปรดพี่ป้องอ้วนขึ้นหรือเปล่า
เอ้ยทำไมพูดจาอย่างนั้นล่ะคะลูกดอก
เออ แหมเธอเล่าไปแล้วแหละว่าเธอตอบว่าอะไร
มันเป็นมุกฉันไม่ได้เป็นคนหยาบคายอย่างนั้นซะหน่อย
แต่เป็นหยาบคายยิ่งกว่านั้น
เออ
เดี๋ยวเดินไปเจอที่กาฮูเซล
เดี๋ยวไปเจอพี่ป้องนะ
โอเค
ค่
คะ
เดี๋ยวเจอกัน
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำงานเสร็จแล้วไง
เออ
ก็เลยโทรมาว่าอยู่ไหนกันฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินไปหาเจ๊เขาหน่อย
ก็เลยโทรมา อยู่ไหนกัน
วันนี้นะคะขอขอบคุณ LaRochePosay ค่ะ
โปรเซ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณกับเขาด้วย
อ้าวไม่เกี่ยวนี่
เออ
<laughs> ฝาก subscribe ด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะกด subscribe ช่อง FAROSE นะคะ
แล้วก็ฝาก ฟาโรสพอดแคสต์ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเสน่ห์นางชีจะย้ายไปอยู่ฟาโรสพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะ
นอนลงไปเลย
<coughs> แล้วเธอก็ปิดไฟสิ
กำกับฉันด้วยเหรอ โอเคได้
มันจะได้ดูแบบตัดไปเลยไง
โอเคโอเค โอเค ล่าสุดกำกับแล้วหนึ่งหนึ่งสองสามราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ